กูเอาหลักฐานมาเปิดให้ดูขนาดนี้แล้ว มึงยังแถไปอีก ไอ้ห่า
หลักฐานอะไรจ๊ะบอย บอยมีหลักฐานอะไรที่มาเปิดให้คนไทยดู วันนี้บอยจะได้รู้ว่า ขนาดเกาหลียังไม่ต้อนรับคนงานกัมพูชาเลย แล้วคนงานกัมพูชาจะไปทำงานที่ไหน เกาหลีก็ไม่รับ ประเทศไทยก็ไม่รับ โอ้โห นี่เหรอที่บอยบอกว่าทำงานในเขมรได้เงินเดือนเยอะกว่าทำงานในประเทศไทย แต่ทำไมแรงงานกัมพูชาถึงดิ้นรนไปหางานที่เกาหลี แต่พอทำตัวอวดเก่งอวดดี ก็เลยจะโดนไล่กลับ กะสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็เข้าสู่ทางช่องน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องเดียได้มาออกคลิปในมื้อนี้เนาะ ก็อยากถามพี่ๆ FC ว่าคลิปโตน้องเดียจะเอามานำเสนอนี่ ถ้าเกิดว่าบ่สามารถเอามานำเสนอได้ พี่ๆ FC แนะนำบอกน้องเดียเด้อ น้องเดียจะได้ลบคลิปออกเนาะ แต่ว่าอนาคตน้องเดียอาจจะบ่ได้ลงคลิปบ่อยๆ แล้วเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคาเกี่ยวข้าวเนาะ พี่ๆ FC บ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะ ก็คือ ก็ฝากพี่ๆ FC เบิ่งคลิปเก่าให้น้องเดียแหน่เด้อ ถ้าคลิปนี้น้องเดียบ่สามารถนำมาเผยแพร่ได้ พี่ๆ FC เม้นบอกน้องเดียแหน่เด้อ น้องเดียจะได้ฟ้าวลบออกทันทีเลย ไปตอนนี้ไปเบิ่งแรงงานเขมรที่อยู่ในเกาหลีที่ปากดีใส่คนเกาหลี บอกได้เลยว่า คิดได้จั่งใด ไปทำงานอยู่ประเทศเขา แต่ทำตัวอวดเก่ง เหมือนกับทำงานในประเทศไทยแล้วอวดเก่งใส่ประเทศไทย คิดเหรอว่าแค่แรงงานเขมร คนเกาหลีและคนไทยจะง้อ โอ้โห อวดเก่งบ่หยุดจริงๆ ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลย
แรงงานเขมรในเกาหลีใต้เผชิญวิกฤต ถูกสังคมรังเกียจหนัก หลังสื่อโสมขาวนำเสนอกัมพูชาคือดินแดนอาชญากร สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชา ได้เริ่มส่งผลต่อชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้อย่างรุนแรง ล่าสุดมีรายงานจากแรงงานชาวกัมพูชาได้ตัดพ้อผ่านโซเชียลมีเดีย เกาหลีใต้นำเสนอข่าวกัมพูชาในทางลบผ่านทางทีวีและวิทยุทั้งวัน พวกเขามองพวกเราเป็นอาชญากรและหลอกลวง ถูกปฏิเสธไม่ให้นั่งร่วมโต๊ะอาหาร กรณีที่ร้ายแรงที่สุดคือการโดนไล่ลงจากรถโดยสาร กลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของสังคมเกาหลีไปแล้ว แรงงานเขมร
งานนับหมื่นค่ะ แรงงานเขมรบุกป่วนเกาหลี ขู่หยุดงานทั่วประเทศ ส่อถูกขึ้นบัญชีดำ หลุดระบบงานยกก๊วนค่ะ ตกงานนับหมื่นค่ะ แรงงานเขมร 200 คนยังไม่สลดค่ะ บุกป่วนเกาหลีใต้แห่ประท้วงขู่หยุดงาน ร้องสื่อหยุดล้อเป็นสแกมเมอร์ ส่อซวยระนาวถูกขึ้นบัญชีดำ หลุดระบบงานยกก๊วนค่ะ จากกรณีความสัมพันธ์ระหว่างโซลพนมเปญค่ะเริ่มสั่นสะเทือนอย่างมีนัยสำคัญค่ะ หลังรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ยกระดับมาตรการรักษาความมั่นคงสูงสุดทำให้สถานการณ์แรงงานต่างชาติในเกาหลีใต้กลับมาร้อนระอุอีกครั้งค่ะ เมื่อแรงงานกัมพูชากลุ่มใหญ่กว่า 200 คนค่ะออกมาชุมนุมประท้วงและขู่หยุดงานทั่วประเทศ พร้อมเรียกร้องให้สื่อเกาหลีหยุดตีตราแรงงานสุจริตว่าเป็นขบวนการมิจฉาชีพค่ะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อทั้งภาคแรงงานในเกาหลีใต้อย่างมากค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ค่ะ เพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการประท้วงของชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ค่ะ โดยระบุว่าแรงงานกัมพูชาในเกาหลีใต้เคลื่อนไหวปกป้องศักดิ์ศรีอาจโดนแบนยาวให้หลุดออกจากงานทั้งหมดในเกาหลีค่ะ แรงงานกัมพูชากว่า 200 คนในเกาหลีใต้รวมตัวประท้วงและขู่หยุดงาน หลังถูกเหมารวมกับขบวนการสแกมเมอร์ออนไลน์จากค่ายสีหนุวิลและปอยเปตโดยประกาศว่าเราคนกัมพูชาบริสุทธิ์เรียกร้องให้สื่อเกาหลีค่ะหยุดล้อแรงงานสุจริตว่าเป็นสแกมเมอร์ค่ะ แต่ท่าทีดังกล่าวกลับถูกชาวเน็ตเกาหลีจำนวนมากค่ะ ตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ค่ะ เมื่อประเทศเจ้าบ้านค่ะกำลังเจอกับภัยสแกมที่ลามถึงชีวิต การประท้วงครั้งนี้ค่ะนำโดยสมาคมแรงงานกัมพูชาในเกาหลีค่ะ ซึ่งรวมตัวกันในพื้นที่อุตสาหกรรมคยองกีนะคะแล้วก็ปูซาน เมื่อเช้าวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ พร้อมคำขู่ว่าหากสื่อและรัฐบาลยังล้อเราจะหยุดงานทั้งหมดค่ะ โดยย้ำว่าขบวนการสแกมที่ลักพาตัวชาวเกาหลีใต้กว่า 300 รายในปีนี้เป็นฝีมือของแก๊งจีนข้ามชาติ ไม่ใช่คนกัมพูชาค่ะ แต่แทนที่จะได้แรงเห็นใจค่ะ ชาวเน็ตเกาหลีใต้กลับมองว่าแรงงานกัมพูชาไม่เข้าใจสถานการณ์เพราะรัฐบาลโซลเพิ่งประกาศเตือนเดินทางห้ามเด็ดขาด พื้นที่ชายแดนสแกมเมอร์บาเวตปอยเปตนะเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม หลังกรณีนักศึกษาวัย 22 ปีถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในค่ายสแกมเมอร์กัมพูชาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เหตุที่ทำให้ประชาชนเกาหลีรับไม่ได้จนเกิดแรงกดดันให้ภาครัฐยกระดับมาตรการตอบโต้ค่ะ ด้านนักวิชาการแรงงานจาก The Korea Herald ค่ะได้มองว่าการประท้วงของแรงงานกัมพูชาครั้งนี้อาจกลายเป็นดาบสองคมค่ะ เพราะว่าเกาหลีใต้เองกำลังพิจารณาปรับนโยบายแรงงานต่างชาติให้พึ่งพาแรงงานจากเวียดนาม อินโดนีเซีย และก็เนปาลมากขึ้นค่ะ เพื่อกระจายความเสี่ยงหลังเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อกัมพูชา ซึ่งแรงงานกัมพูชาในเกาหลีใต้ราว 10,000 คนค่ะ ตอนนี้กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกเลิกจ้างมากที่สุดค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวจากวงการแรงงานก็เผยว่านายจ้างบางรายเนี่ยเริ่มลดชั่วโมงงานนะเพราะว่ากลัวแรงงานจะถูกสังคมกดดันหรือขาดจิตใจร่วมกับบริษัทนั่นเองค่ะ ด้านกระทรวงแรงงานเกาหลีใต้ค่ะยังไม่ออกแถลงการโดยตรงค่ะ แต่สื่อหลากหลายสำนักนะรายงานตรงกันว่าโซลไม่พอใจท่าทีขู่หยุดงาน เพราะมองว่าเป็นการใช้ประเด็นอารมณ์มากกว่าการสื่อสารทางการทูตค่ะ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาค่ะก็แถลงเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมว่ารัฐบาลจับผู้ต้องสงสัยกว่า 3,000 รายในเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วก็ปิดค่ายสแกมเมอร์ 53 แห่ง พร้อมย้ำว่าต้นตอมาจากอาชญากรจีนไม่ใช่คนกัมพูชาค่ะ อันนี้เป็นอ้างอิงจากพนมเปญโพสต์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะแหล่งข่าวในวงการทูตเอเชียตะวันออกก็ชี้ว่าเกาหลีใต้ไม่ได้มองแค่เรื่องศักดิ์ศรีค่ะ แต่กำลังพิจารณาความมั่นคงของระบบแรงงาน และการที่แรงงานกัมพูชาขู่หยุดงาน อาจกลายเป็นข้ออ้างให้โซลลดโควต้าแรงงานกัมพูชาในปีหน้าค่ะ กล่าวได้ว่าจากการชุมนุมที่ตั้งใจปกป้องศักดิ์ศรีชาติค่ะ อาจกลายเป็นการผลักตัวเองเข้าใกล้ประตูขาออกของระบบแรงงานต่างชาติในเกาหลีใต้ค่ะ และถ้าโซลตัดสินใจลดคนกัมพูชาออกจากระบบจริงค่ะ คนที่ต้องกลับบ้านยาวๆ อาจไม่ได้มีแค่ผู้นำการประท้วง ตกงานนับหมื่นค่ะ แรงงานเขมร
ท่านผู้ชม สถานการณ์ระหว่างความตึงเครียดระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชาดูจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โอ้โห นี่ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยผมไปดูโพสต์นี้ของแรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในเกาหลีใต้นะ เขาโพสต์แบบนี้ นี่ครับ เขาโพสต์เป็นภาษากัมพูชา ภาษาเขมรนะ แต่ว่าด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาอังกฤษบอกว่านี่ครับ In the morning, the boss of Korea give me a discriminatory speech คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าบอสชาวเกาหลีนะครับ ใช้คำพูดที่เข้าข่ายเชิงเลือกปฏิบัติ หรือว่าดูถูกดูแคลนนะครับ แล้วก็มีใบหน้าที่ค่อนข้างโกรธนะครับ แล้วก็บอกผมว่านะ and said, "How is your country like that?" คือประเทศคุณเป็นแบบนั้นได้ยังไงนะครับ แล้วบอกด้วยว่า "Your country is not good." ประเทศคุณเนี่ยมันแย่เลยนะ แย่เลยนะ ประเทศคุณเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วที่ทำงานต่อไป
เป็นไงจ๊ะบอย ไหนบอกว่าที่เขมรมีงานเยอะ สามารถรองรับพนักงานเขมรได้อย่างสบาย แล้วบอกว่าเงินเดือนในกัมพูชาได้เยอะกว่าที่ทำงานในประเทศไทย วอนพี่น้องกัมพูชากลับมา แต่น้องเดียเท่าที่น้องเดียเห็นเนี่ยนะ บางคนลักลอบเข้าประเทศไทย หลังจากที่กลับมาเขมรแล้วลักลอบเข้าไทย เพราะว่าไม่มีงานทำ บางคนก็บอกว่าทำงานหลายวันแต่ไม่ได้เงินเท่าทำในประเทศไทย ก็เลยต้องอาศัยลักลอบเข้าประเทศไทย เพราะว่าในประเทศไทยงานดีเงินดี และในเขมรไม่มีงานทำ บางคนนี่ไม่ได้ทำงานไม่มีข้าวกินเลยก็มี โอ้โห พี่ๆ FC ได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกอย่างที่น้องเดียรู้สึกไหมว่า ไอ้บอยนี่อวดเก่งอวดรวย FC บอกเขมรนะ ว่าให้ไปทำงานกับไอ้บอยเลย เพราะไอ้บอยรวยอยู่แล้ว อันนี้น้องเดียชื่นชมจริงๆ นะพี่ๆ FC คลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าน้องเดียบ่สามารถมานำเสนอหรือว่ามานำเผยแพร่ได้ พี่ๆ FC สามารถບອກນ້ອງເດຍໄດ້ເດີ ດຽວນ້ອງເດຍຈະໄດ້ລົບຄລິບນີ້ອອກເນາະ. ກໍຝາກພີ່ໆ FC ທີ່ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວແດ່ເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.